แต้วตอบแล้วพร้อมแต่งหรือยังหลังควงไฮโซณัยไปดูงานแต่ง เรียกได้ว่าหัวใจกำลัง in love อย่างหนักเลยทีเดียวสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆกับแต้วณฐพรกับไฮโซปนัยพรประภา และเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทั้งคู่ได้เปิดตัวคบหาดูใจกันนั้นก็มีช็อตหวานๆซึ้งๆให้เห็นนะก็อยู่ใน ไอ จี ก็สามารถไปติดตามกันได้นะแถมหลายๆคนเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่าอยากเชียร์ให้คู่นี้แต่งงานกันเร็วๆนี้นะครับโดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับไฮโซณัยได้ควงสาวแต้วไปงานแต่งงานของเพื่อนตัวเองถือว่าเป็นการเปิดตัวกับแก๊งเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับและเมื่อภาพถูกออกไปนั้นนะครับต่างก็มีคนเชียร์แอบลุ้นบอกสงสัยจะต้องตรงกับคำทำนายของหมอดูนะซึ่งทักสาวแต้วไว้ว่าจะเกิดเรื่องปุ๊บปั๊บขึ้นมาทันทีในชีวิตล่าสุดแต้วได้ไปออกรายการเสือสิงห์กระทิงแรดโดยแต้วนั้นได้ถูกพิธีกรถามว่าแต้วเป็นผู้หญิงวัยเลขสามที่เริ่มคิดถึงอนาคตครอบครัวพร้อมแต่งงานแล้วหรือยังนะครับโดยสาวแต้วเนี่ยได้ตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเพราะเป็นผู้หญิงไม่รู้จะวางแผนยังไงแต่ขอมีความสุขกับตอนนี้ดีกว่าเพราะงานเราก็โอเคคนที่อยู่รอบข้างเราครอบครัวคอยสนับสนุนเราก็โอเคมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน